ຫ້ອງນ້ຳພໍ່ແກ້ວຕິດເອງເລີຍເນາະ.
ນະ
ຜູ້ດຽວເລີຍ.
ຕັ້ງລູກເດີ.
ຮະ?
ຕັ້ງລູກ.
ຕັ້ງໃຫ້ລູກ. ໂອ້.
ແລ້ວເຮັດເປື້ອນແລ້ວເນາະ. ມັນມີຜົນລະໄມ້ຢູ່ເນາະ.
<laughs>
ຕ້ອງກິນຄູ່ຊ່ວງ.
ຢ້ານ
ຢ້ານຫຍັງລະ?
ຢ້ານນ້ຳໄຫຼ ຢ້ານນ້ຳໄຫຼ ໂອ້ພີ່ ຢ້ານໄຫຼ ໂອ້ພີ່
ກໍຢ້ານນ້ຳໄຫຼນີ້ຂ້ອຍກູ ພໍມັນຊິລຸກຢູ່ແຕ່ ພໍມັນຊິ ນ້ຳມັນຊິໄຫຼອອກຂຶ້ນຄົວຈ້ອຍ ອາບນ້ຳບໍ່ໄຫຼພີ່ ອາບ
ມີຄົນ
ເອົາແບບເອັນເອລົງແບບເລື່ອນລົງ ເອົາຫົວຈິກລົງ.
ເອົາ ພາບຂຶ້ນມາເນາະ ກໍຍັງຢູ່ເຮືອນຂອງນ້ອງຈ້ອຍຄືເກົ່າເນາະ. ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າເພິ່ນເຄຍບັນຫາເລື່ອງລາວນັ້ນນີ້ເນາະ ແລ້ວກໍຊິມາເບິ່ງທາງພໍ່ແກ້ວເພິ່ນຕິດກະເບື້ອງກະໂຫຼຫ້ອງນົງຫ້ອງນ້ຳບໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ທາງນ້ອງດຳເພິ່ນກໍທາສີເກັບສີພາຍນອກຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງ ກໍເດີນບົດກາບທັກທາຍສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເດີ ທຸກຜູ້ທຸກຄົນ ບໍ່ວ່າຊິຢູ່ຝັ່ງລາວຝັ່ງໄທ ແລ້ວກໍຢູ່ທາງຕ່າງປະເທດເນາະ ກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຢູທູບນ້ອງຜັດໄຊ Channel ນີ້ຄືເກົ່າເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ມາພົບມາພໍ້ກັນຕອນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຊິພາພີ່ນ້ອງເຂົ້າໄປເບິ່ງທາງພໍ່ແກ້ວເພິ່ນຕິດກະເບື້ອງກະໂຫຼຫ້ອງນ້ຳຂອງນ້ອງຈ້ອຍພີ່ນ້ອງເນາະ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າເພິ່ນຕິດເຮືອນໃຫຍ່ແລ້ວເນາະ. ຫ້ອງນ້ຳພໍ່ແກ້ວເພິ່ນຕິດເອງເນາະ ເພິ່ນປະສົມປູນໄວ້ເນາະ ສອງຖັງເລີຍ ເພິ່ນປະສົມໄວ້ເນາະ.
ໃຫ້ໃຫຍ່ຕິ
ຫຍັງເດ້ເນາະ
ກວ້າງອອກໃຫ້ໃຫຍ່ຂຶ້ນ ຂຶ້ນມື ມັນບໍ່ແມ່ນ ມັນບໍ່ແມ່ນ ໂອ້ ມັນເຂົ້າບໍ່ຖືກເນາະ.
ຫຍັງເດ້ເນາະ
ຮະ
ເປັນຫຍັງເອີຍ ຈົ່ມຫຍັງດຽວນີ້ເນາະ ຄືຮ້າຍແທ້.
ປາດອອກໃຫ້ໃຫຍ່ຢູ່ບໍ່ ບໍ່ແມ່ນແນວເນາະ ປາດອອກແລ້ວຈະໄດ້ໃຫ້ໃຫຍ່ຂຶ້ນ.
ປູນມັນກໍຕັກຂຶ້ນມາໃຫ້ນີ້ເລີຍເນາະ ຢ້ານບໍ່ທັນ.
ยังทันนะ
ก็ ทางเลือดติดพี่น้องเนาะ
ติดถึงแล้ว
แม่นบ่
ติดถึงว่า
โอ้ติดแต่บ้านนี่แต่ว่าได้ซำนี้โอ้เจ้าเพชรซ่าแท้อันนี้ โอ้ยสงสัยติดได้มื้อวานนี้ได้2แผ่นหนึ่งบ่จัก
แผ่นหนึ่ง
ได้แผ่นหนึ่งโอ้ยตายแล้วนี่ <laughs> สงสัยห้องน้ำนี่เดือนหนึ่งพู้นแล้วซะ มือละแผ่น
30แผ่น30มื้อเนาะ
นี่ ม่วนเพิ่นแล้วบัดนี้เนาะ เป็นอันลิ้นแล้วบัดนี้เนาะ
สูงสูงว่า ว่า
ห้องน้ำพอแก้วติดเองเลยเนาะ
นะ
เดียวเลย
ตั้งลูกเด้อ
ฮะ
ตั้งลูก
ตั้งให้ลูก โอ้
เนาะเปื้อนแล้วเนาะมันมีผลไม้อยู่เนาะ ตั้งที่คุณผู้ชมบ่ ทางดำอยู่เนาะ
เอามาทางใน เช็ดบัดนี้น้องจ้อยให้แท้นี่มันเปื้อนเลย โอ้ เช็ดมันละเปื้อนเลย กะโหลสีส้มจะเป็นสีดำล่ะสิว่าแหละ
น้องสีให้กะโหล
เออ
อีกแค่นี้ เด้อ
แม่มาใส่อีกบัด ติดอะไรก็ได้ให้น้ำไหลเข้าครัวเด้อ
เอาที่น้ำไหลเข้าครัวบ่
แม่น ติดอะไรก็ได้ให้น้ำไหลเข้าครัว
ไหนนั่นน่ะนั่นน่ะ
ข่อยออกบัดข่อยสิออกบ่ได้
ที่เป็นกับยาแล้ว
ฮะ
ที่สองสามแผ่นยาแล้ว น้องหลาน้องทรงเทส น้องหลาแล้วเราก็ปีใหม่
แล้วแหละคือว่าแล้วได้
จะบอกเรามาติดโปรแล้วนี่นะ
เนอะเจ้าก็ติดแล้วเจ้าก็เว้ากับ FC นี่ข้อยสิปะกล้องให้เจ้าเว้าเด้อเว้าให้ข่อยนี่เด้อเจ้าก็เว้ากับ FC นี่ มาเฮ็ดแนวใดแนวใดแน่ <laughs> พอสิตั้งกล้องไว้นี่นี่ ตาเบิ่งให้ FC เบิ่งจะเห็นเวียก คุมเจ้าจงให้เจ้าเห็นเปื้อนก็พอ ให้ FC ท่วงว่านั่นๆๆ <laughs> คือว่าไลฟ์สดเลยบ่เนาะ <laughs> ไลฟ์สดไว้โลดเนาะ
จะบ่
เด้อยู่นอกเลยซื้อยังตัวนี้
อัน กระดาษนี่เขาซื้อโลเท่าไหร่
กระดาษ
กระดาษคือเขาซื้อเก็บรถเงิน
เขาซื้อบ่อยู่ไสหับซื้อ ให้หับซื้อ
ข่อยบ่ได้ติดขายเว้ย
บ่อยู่เฮือนเฮายังหลายแล้วถิ่มแล้วล่ะจูดถิ่มแล้วล่ะเฮือนเฮา
บ่ได้
เพิ่น เห็นอยู่ผู้แถวอันปากซองผู้ จักสิแก่เราไปขายบ่ <laughs> จักเพิ่นขายแนวใดบาดนี้ เต็มรถได้บ่ล้านหนึ่งครับสิจุบค่าน้ำมันนี่บ่เพื่อฮอดอันปากซอง แต่ว่าแซวเซโนนี่บ่สู้เห็นเห็นแต่อยู่แถวปากซองพุ่น
เนาะ โอ้ยกวดผิดแล้วนะปูนหลาย
หืม
ว่ากวดผิดแล้วปูนหลายอยู่ ติดเป็นน้ำอ่างบ่
หืม
มันปล่อยน้ำอ่างเนาะจะไปปล่อยปลาเนาะปล่อยไปน้อยเนาะ
ติด
น้ำอ่างกลางเลย
เด้มาแล้ว
น้องหลา
มาแล้ว สบายดีเด้อ มานี่เราบอกเราสิมอบงานให้เจ้านี่ นี่มาเลยเราบอก <laughs> เจ้าบ่ต้องไปรี่เราอ่ะ
ขอบ่ได้ไปดี
ก็ไปเฮ็ดเวียกซื้อเหรอ
เจ้ากับน้องหลาเอาให้แล้วโอนครัวมื้อนี้ บ่แล้วห้ามเช้าบ่แล้ว
อยากนอนแล้วในห้องน้ำก็ยังดี
<laughs> ห้องน้ำโอ้ยบ่แก้วเมาผู้เดียวห้องน้ำ จะเอาห้องครัวกับน้องหลา กับบ่าวทรงพร้อม
บ่นะ
เจ้าเป็นคนกอยปูน
เออข่อยเป็นคนผสมปูนให้ก็ได้
บ่ยาก ลูกปัดปะก่อน
มา มื้อเท่าไดแหละเอาเงินมาก่อนได้เฮ็ดนี่พอได้ ค่าน้ำมันเลิกเวียกจักโมง
8 โมง
7 โมง
7 โมง อย่าแล้วซะเนาะ
พิเศษสำหรับเจ้าผู้เดียวได้
เลิกเวียกบ่
ฮะ
ถามเลิกเวียกบ่คือเลิกเวียก
เลิกเวียกแล้ว
เออ เออทองจักโมง
7 โมง
นี่
7 โมง ค่าให้งานเท่าไหร่บัดนี้มื้อละล้านบ่ <laughs> เมื่อละล้านแล้วคอยสิเฮ็ดเลยดิตอน7 โมงข่อยก็ให้ตู้ซิดมาครับ
โอ้ยจะโมงแล้วมันทันแล้วมันกี่เที่ยง
10 โมงอะเจ้าบ่ทันแล้วมันกลาย 7 โมง
10 โมงเลย
เห็นบ่
โอ้ยข่อยหักวันละแสนนั่นแหละ ข่อยหักจะมาสวยไปเลย
จากมื้อละล้านเนาะ
มีแต่มือละล้านจะต้องมาตั้งแต่
4 โมงเช้า
มา1 โมง1 โมงกลางคืนอย่ามา
เบิ่งวิทย์บอกคือตำวิทย์
ฮะ วิทย์บ่ วิทย์เสยเนาะ
อ๋อวิทย์เฉยบ่ทันได้ถอดเลยเนี่ย
ติดจักเส้นซะบ่แก้วนี่
บ่ฮู้
โอ้โห ไปยังช่างวัดบ่ฮู้บาดนี้เนาะ
บ่บอก
โอ้ย
จุดจบแล้วเราบ่บอกไป
อืม อืม
เดี๋ยวทองปาก
ทอง ถ้วยทอง
อย่า
ปากแค่
ตัด
เทกะโลฮะ
ขีดปากแก้เลย
ปาแจ้เลยบ่
นี่คลาย
เราซื้อได้เมียบักงามหนึ่งบัดเมียเนาะ ขีดอันนี้บ่ซื้อ
ไหนบ่ซื้อนี่เจ้าบ่เอา
เออ
ชื่ออะไร
ตัดดูบาดนี้ตัดบ่ซื้ออีก
ไว้ รับตา
ตัดตาตัด
ตาตัดมือถือ
อ่า
ตัดมือถือ เออ
บ่หาแนวห้องบ่ เฮ้หาเอาน่ะห้อง ห้องบ่ได้เนาะ
พวกเขาถอดปากกาก่อน
ขออนุญาต
ยังลากและไปเพลง ลากสะอาดได้ยังจุ่มสี
เป็นไปล่างแล้ว เจียบแล้วบ่แป๊บนึงเด้อ เด้อเด้อ
ผมลากแล้วมันจัดการตรงนั้น
ในห้อง
จัดการตรงนั้น จะแนะนำอะไรอีกฮะ ไป
อ๋อตัดชำเซียนเลยนี่เนาะ สื่อกิฟ ปอโท
คือว่า
แสบเบิดเจียวหูก็เป็นเจียวหูแตก
อันนี้ตัดบ่
ฮะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราตัดทางนี้ที
จะได้เข้าเองบ่ลงอีก ตัดออกมาให้ใหญ่เยอะ
เฮ้ย
แม่บอก
เนี่ยครับ
มันบ่ได้ติดในเพียงไหมของน้ำ เพียงน้ำอะไร
บอสน้องจ้อยเราบอกอยู่แล้วว่าให้ติดแล้วอะไรให้น้ำไหลเข้าบนครัว ให้ติดน้ำไหลเข้าครัวได้
ชูจ้ะ บ่
เด้ เฮ็ดสูงยังที่น้ำมันไหล
ยันบ่ไหลกับทางนั้นกับบุติดกะโลทางปะเลย ติดในทางเทิงเลยกับทางลุ่มปะ
แม่เนาะ
เฮ็ดดอกแผนดีบ่แผนนี่
ดี
ถามน้องจ้อยดูเอาบ่แบบนั้นเนาะ
ติดสายตรงนี้อีก ติดตรงนี้อีกกลางเพื่อ
นะ
น้องก็ใช้บานะ
ไปบอกคนทางในท่านว่า
มา
เจ้าหัน เดี๋ยวฮ้อนตู้เลยนะฮะไปว่าของแก้วมีไร โอ้ย
มันจะมาปุ๊บจางเนาะ
แม่นโอ้ย
เอ้ยคนมาสองคนว่า
เพิ่นฮ้อนตู้เลยนะฮะเนาะกินนี่บ่ได้นะ
ไปเลย
ไปเลย เอาเป็นไง
ผมมีผู้อนามัยอยู่ก็
ทาใส่เลยที
มีคนอะไร
เอา
นอนอยู่
ดิ้นแล้วเนาะ
กันมาแล้ว
เบิ้งเราเปล่าเราว่าหาเราว่ามีคนอนามัยอยู่แล้ววะ
โอ้ยบ่มาเนาะ ลูกแก้วเฮ็ดคอยแล้วมีคนอะไรทา
ลาสิทาเสพาพ่อมบ่เชื่อเจ้าเขาเบิ่งรวดในคลิปอีกแล้วเว้าผมข่อย
แล้วแต่
มันมีอย่างเนี้ยมีข้ออยู่
คอยไปทางน้ำออกน้ำไหลไปทางมันจึง
ติดแต่ข้างนี่ติดน้ำไหลปลาไหล
บ่เฮ็ดให้ไหลให้น้องจ้อยช้าเอาแต่ละเทื่อ
บ่แล้วบ่ใส่เวียกได้มันเกะกะ
ใช่ใช่เปียกใส่เปียกมันสื่อกัน ตอกนำลงกับผูกแจกมัน ลุบลงโลด
เอาคือว้าวแล้วอย่างว่า
น้ำยังไหลสบาย จะได้เอามือสาว ถ้าว่ารุ่นน้ำบอกค่าเราพ่อนะ
โอเคมา
ปูน
ปูน ลงละเฮ็ดเนี่ย
บ่เป็น
นี่
เอาอะไรไปกัน
ต่อไปตรงๆว่าบ่เป็น
ค่อยหาแกะเหมือนสมัครแกะแกะเราเฮ็ด กันตีละแกะเอาไปเฮ็ดนี่เราเลยจบมัน แกะเราเฮ็ด
คุณเราเรียกกูได้ในหลายงานนะ ยาน
ญาติฮะ
ยานน้ำไหล
จะน้ำลายโอ้พี่จะลายโอ้พี่
ก็ยานน้ำไหลกันกว่ากู พอมันสิลูกมันแก่ พอมันสิน้ำมันสิไหลออกขึ้นครัวจ้อยอาบน้ำไหลปีอาบ
มีคน
เอาแบบ เอ็นลงแบบเงื่อนลงเลยเอาหัวยิบลง เป็นยังเนาะห้องน้ำ เห็นน้ำมันไหลสะดวกแล้วพ่ออะไร น้ำไหลไฟสว่างเนาะ
แมนติดงามก็ได้เนาะ เอานั่นเราติดก็ยาซะไป
มันจะไหลสบายคือใส่ว่า
มีแต่ปูนโบก
แต่นี่เนาะมันติด มันอาบส่วนนั้นเนาะ
แมน
ยังลุกอยู่แผ่นแผ่นเลย
เห็นไหมลูก
นั่น
ออกไปเลย
จะนั่นละป้าให้ปูถ่วงล่ะ
ออกไป
จะนั่นว่าปูแม่เป็นแต่ปูเองไหม
จะหายแล้วยังไงโอ้ยเชื่อคนเพื่อนหมดเลยนี่
มันไม่ใช่
เชื่อหากระซื้อได้นี่
หากระซื้อ
เชื่อหากระซื้อ
เป็นแต่กายดูสิ
ว่าไป2 ปีเลย
เรียนนั่นแหละ2 ปี
ตัดสังเกาอีก
แต่สงกร
ว่าบนหน้าตัดชื่อเลยตัดเลยคำสั่งตัดอีกเลย
แม่
คันที่คาดเฮ็ดเลย
เขาจะใช่เลย
ตัดให้เรา
ตัดให้มันแตกเนาะเอ้าโอ้โหห้าอีกอ๋อทุก
โมแมนโมแมน
ห้าอีกแล้ว แล้วเลยให้น้องจ้อยมาร้องบัดนี้เอาน้ำมาหดแต่ทึ่งไปแล้วลงไปมันสิไหลบ่
มาได้เลยกินแข่งร้อนหนึ่งหมดกัน มันแข่งคว้าได้
น้องจ้อยเจ้าเห็ดเสร็จมัน เลยกู บ่ให้มาใกล้น้องจ้อยเจ้า ยังก็โลกไปบ่ติดอีก ก็โลกบ่ติดโทษบ่ติดว่ะ บ่แม่นนะ ติดแล้วมันเหยียบรถ
ปูลูกปูแล้วนะจะเอาลอง
มาแล้ว
คอยว่าให้ลองเท่านั้นนะ ไปขาลองเอง
โบกเลยโบกปิดโบกพาเลยเด้อ โบกพาปิดเลย ให้ได้ถ่ายแล้วมันแรง ตัดไปป่าเลย
จะบ่ไปเพื่อนน้องดาวซะ
น้องดาวเราใส่แก้ไว้ก็แล้วแหละ
น้องดาวบ่อยู่เนาะ
น้องจ้อยเราไปใส่กระแจไว้แล้วแล้ว
ข่อยกะ
ใส่แจไว้กระทะบ่
โอ้ น้องจ้อยทำอยู่เรือนเดียวเนาะ
เอามาน้องตู้ใส่
แสบเบิดฮอดหูพี่น้องเนาะ
เอา
มาเลยตัด
ข่อยตัดรุดเก่าแล้ว นี่ ได้บ่
ได้
อ่ะ พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นติด แก้วเพิ่นติดห้องน้ำน้องจ้อย ก็คือสิประมาณนี้เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ คลิปนี้ก็อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งก่อนคร่าวๆ ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ มีแต่ว่า เดี๋ยวเบิ่งกันคลิปต่อไปพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องเนาะ โอเคเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็อัปเดตให้เบิ่งคร่าวๆ อันนี้เนาะ บ่ใส่ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลาย ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี